การสูบบุหรี่ในโรงเรียนจัดเป็นพฤติกรรมสุดฮิตของเหล่าบรรดากลุ่มนักเรียนชาย และอาจจะต่อเนื่องไปสู่ยาเสพติดประเภทอื่น ๆ ได้ค่ะ บรรดาวัยรุ่นในปัจจุบันจึงตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายของบริษัทที่ผลิตบุหรี่ จะสร้างความเชื่อผิด ๆ และปัญหาเรื้อรังในระยะยาว ที่เราจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ โรงเรียนหนองโป่งศึกษาจึงได้ดำเนินการโรงเรียนปลอดบุหรี่ จนประสบผลสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ค่ะ เรามีหลักการดำเนินงานที่ว่า สถานที่ดี คนที่เข้ามาสถานที่นั้นก็จะทำดีตามไปด้วย ถ้าโรงเรียนของเรา ชุมชนของเรา น่าอยู่ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ ผู้เข้ามาก็จะไม่กล้าสูบบุหรี่ค่ะ โรงเรียนหนองโป่งศึกษาจึงได้ดำเนินงานตาม 7 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านนโยบาย โรงเรียนหนองโป่งศึกษา ได้กำหนดนโยบายโดยคณะกรรมการสถานศึกษา และทุกฝ่ายในโรงเรียนที่เข้ามาประชุมและกำหนดเป็นนโยบายของโรงเรียนค่ะ จากนั้นจะทำการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการห้ามสูบบุหรี่ มีมาตรการลงโทษแก่ผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างชัดเจนผ่านทุกช่องทางค่ะ รวมทั้งยังให้การสนับสนุนบุคลากรที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการไม่สูบบุหรี่ มีมาตรการป้องกันไม่ให้มีผู้สูบรายใหม่ โดยเราจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ ถ้ามีนักเรียนติดบุหรี่ เราจะทำการสนับสนุนกระบวนการช่วยเหลือบำบัดต่อไปค่ะ และนอกจากนี้ เรายังมีการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนในการไม่สูบบุหรี่ในทุกๆที่อีกด้วยค่ะ มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียน มีการจัดองค์กรโดยแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงาน ให้ทุกคนมีส่วนร่วม รวมทั้งคณะทำงานที่มาจากการทำ MOU ร่วมกัน ทั้งเครือข่ายภายในและเครือข่ายภายนอก มีนักเรียนแกนนำ GenZ Wangpong แกนนำนักรณรงค์และครู เครือข่ายชุมชนที่ชื่อว่า เครือข่ายดาวกระจายไร้ควัน มาร่วมในคณะทำงานนี้ด้วยค่ะ การดำเนินงานของเราเริ่มจากการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน โดยจะใช้แบบสำรวจพฤติกรรมนักเรียนที่เรากำหนดขึ้นทั้งรูปแบบการสกรีนและสแกนค่ะ จากนั้นนำมาสรุปผลนำเสนอเข้าในที่ประชุม เพื่อรับทราบและแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วมาจัดทำปฏิทินงาน กำกับติดตาม ทั้งส่งเสริมและแก้ปัญหาต่อไปค่ะ มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายทุกช่องทาง และในจุดที่เห็นได้ชัด ติดป้ายเตือนทุกประตูเข้าออกโรงเรียน ทุกทางขึ้นลงตึก ตามบันไดต่างๆ หน้าตึกทุกตึก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังมุมต่างๆของโรงเรียนค่ะ เมื่อพบผู้สูบบุหรี่สามารถแจ้งได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนปลอดบุหรี่วังโป่งศึกษา หรือเพจเสมารักษ์ออนไลน์ และในส่วนภายนอกโรงเรียนนั้น แจ้งได้ที่ QR Code ตู้เสมารักษ์ที่ได้ติดตั้งตามจุดต่างๆในตำบลทั้ง 5 ตำบลค่ะ เราได้จัดทำการประเมินสภาพแวดล้อมผ่านทางแบบสำรวจความพึงพอใจของทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียน ซึ่งอยู่ในระดับดีมากค่ะ จะเห็นได้ว่าบริเวณห้องน้ำของโรงเรียน หรือบริเวณต่างๆนั้นไร้ควันบุหรี่และก้นบุหรี่มา 3 ปีแล้วค่ะ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนหนองโป่งศึกษาได้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอดแทรกในการเรียนการสอนในเรื่องเกี่ยวกับโทษภัยต่อสุขภาพ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ จิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ครบทุกรายวิชา โครงงานด้านการต่อต้านบุหรี่ทุกห้อง มีการอบรมและทดสอบความรู้ด้านบุหรี่ให้กับทุกคนในโรงเรียน โดยต้องผ่าน 30 คะแนนใน 50 คะแนนเต็มค่ะ นอกจากนี้ยังสอดแทรกความรู้ในกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น การเดินรณรงค์ในวันสำคัญต่างๆของทุกๆเดือน ได้แก่ วันงดสูบบุหรี่โลก วันเข้าพรรษา เป็นต้น นอกจากนี้ยังออกให้ความรู้กับชุมชน ร้านค้า โรงเรียนเครือข่ายในโครงการเครือข่ายดาวกระจายไร้ควันค่ะ มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียน โรงเรียนหนองโป่งศึกษาได้แต่งตั้งแกนนำนักเรียนให้เฝ้าระวัง และจัดกิจกรรมให้ความรู้ โดยผู้ที่จะเป็นแกนนำทุกคนนั้น ต้องสมัครเข้าทดสอบวัดความรู้ ให้ได้คะแนนทดสอบ 40 คะแนนขึ้นไป ถึงจะมาเป็นคณะทำงานได้ค่ะ แกนนำจะมีหน้าที่เฝ้าระวังภายในและภายนอก และเป็นวิทยากรให้ความรู้ นอกจากนี้ยังได้ประชาสัมพันธ์และอบรมให้แก่โรงเรียนเครือข่าย และคนภายในชุมชนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษภัยบุหรี่ เพื่อให้โรงเรียนและชุมชนไร้ควันบุหรี่ค่ะ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ โรงเรียนหนองโป่งศึกษามีกระบวนการดังนี้ เริ่มแรก เราได้ทำการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนที่สูบบุหรี่ โดยใช้วิธีการคัดกรองจากความสมัครใจ และคัดกรองจากบุคลากรค่ะ เช่น หัวหน้าห้อง ครูประจำชั้น ครูฝ่ายปกครอง เป็นต้น จากนั้นนำผู้ที่ผ่านการคัดกรองแล้วมาแยกตามระดับความเสี่ยง ได้แก่ 1. ระดับความเสี่ยงต่ำ บำบัดโดยแกนนำตามโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ที่ใช้กิจกรรมบำบัด 2. ระดับความเสี่ยงปานกลาง บำบัดโดยใช้กิจกรรมบำบัดโดยครูแกนนำ 3. ระดับความเสี่ยงสูง บำบัดโดยหมอและหน่วยงานภายนอกอื่น ๆ ที่เราทำ MOU เข้ามาทำการบำบัด ณ คลินิกเลิกบุหรี่ของทางโรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากคลินิกเลิกบุหรี่ของโรงพยาบาลวังโป่งค่ะ ลักษณะการบำบัดของเรามีการดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามแบบฝึกหัด ความรู้และกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมียาต่างๆ มาให้นักเรียนกลุ่มบำบัดเพื่อลดความอยากบุหรี่ สุดท้ายมีการประสานความร่วมมือทำ MOU กับนักเรียนที่สูบบุหรี่ ครู ผู้ปกครอง เพื่อช่วยเหลือด้านพฤติกรรมไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่อย่างถาวร ร่วมมือกับผู้ปกครองทำโครงการบ้านปลอดบุหรี่ เพื่อไม่ให้นักเรียนกลับไปสูบบุหรี่ต่อไปค่ะ มาตรการที่ 7 กิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เพื่อควบคุมการสูบบุหรี่ โรงเรียนวังโป่งศึกษา ร่วมออกรณรงค์กับหน่วยงานต่างๆ ค่ะ ผลักดันให้อำเภอวังโป่งประกาศนโยบายอำเภอปลอดบุหรี่ เพื่อให้ทุกๆ คนในอำเภอได้ตระหนักเรื่องชุมชนไร้ควันบุหรี่ มีการขอความร่วมมืออบรม MOU ร้านค้าในชุมชนไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ให้แก่เยาวชนตามกฎหมายกำหนด อีกทั้งยังผลักดันให้ผู้นำชุมชนมีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานชุมชนปลอดบุหรี่ทุกชุมชน ทุกๆที่สาธารณะ ทุกๆกิจกรรมของชุมชนค่ะ นอกจากนี้เราได้ลงนาม MOU ร่วมกับองค์กรต่างๆ ทั้งในเครือข่ายระดับโรงเรียน ระดับอำเภอ ให้ชุมชนแกนนำชุมชน เข้ามาร่วมงานกับเครือข่ายดาวกระจายไร้ควัน เพื่อให้ความรู้เฝ้าระวังในชุมชนของตนเอง ให้เยาวชนในชุมชนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ค่ะ การดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียนวังโป่งศึกษา สร้างแกนนำภายในโรงเรียนเพื่อร่วมกันทำให้โรงเรียนไร้ควันบุหรี่อย่างยั่งยืน และประสบผลสำเร็จในระดับประเทศ และเป็นแบบอย่างแก่โรงเรียนต่างๆ ที่เข้ามาศึกษาดูงาน เรายังไม่หยุดที่จะดำเนินงานต่อไปยังทุกๆ โรงเรียน และทุกๆ ชุมชนค่ะ เพื่อให้ทุกๆ ที่ไร้ควันบุหรี่อย่างยั่งยืน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการดำเนินงานของเรา ขอบคุณค่ะ